บ้านหลังนี้คนละไม่ถึง 5 ใบแดงไปดูกันค่ะว่าข้างในมันจะได้คุ้มหรือเปล่า
ค่ะ
Tropica Poolvilla หลังนี้พักได้ 15 คน เสริมได้สูงสุดถึง 20 คนเลยบ้านเดี่ยวชั้นเดียวพร้อมกับสระว่ายน้ำสไลเดอร์สวยๆ
โอ้โห
แบบนี้ แถมหลังเนี้ยเขาเป็น pet friendly ด้วยว่ะแกสระว่ายน้ำขนาด4คูณ10 เมตร ไปดูโซน living room กันค่ะด้านในเขาตกแต่งสไตล์มินิมอลห้องนั่งเล่นเขาคือแบบน่ารักมากแกและอีกระจกบานใหญ่เนี่ยคือมันถ่ายแล้วสวยจริงนอกจากนี้ก็ยังมีโต๊ะพูลแล้วก็โซน
ค่ะ ห้อง อุ้ยน่ารัก จริง
pantry สำหรับเตรียมอาหาร save คลิปตอนนี้ไว้ก่อนเลย
กด save เลย
และหลังเนี่ยเขามีทั้งหมด 5 ห้องนอนเลย แต่ละห้องเนี่ยมีห้องน้ำส่วนตัว และแกดูดิห้องน้ำแต่ละห้องนี่คือใหญ่ไม่เล่นนะ
และ
ห้องใหญ่ master bedroom เนี่ยสามารถนอนได้ถึง
ว้าว
6 คน ตกแต่งได้อบอุ่นน่านอนมากเลยค่ะ แล้วเปิดประตูบานใหญ่นี้ออกไปนะทะลุไปสระว่ายน้ำได้เลย ใครหาบ้านหลังใหญ่นะแนะนำหลังนี้ค่ะ วันธรรมดาราคาเริ่มต้น 6,900 บาท พักได้ตั้ง 15 คนอ่ะแกริมสระว่ายน้ำเนี่ยมีห้องน้ำส่วนกลาง
โอ้โหถูกมาก
2 ห้อง ตรงนี้จะเป็นห้องครัวห้องทำอาหารนะคะ แยกออกมาจากตัวบ้าน ใครกำลังมองหาพูลวิลล่าโซนพัทยาแล้วก็กด save คลิปนี้เอาไว้เลย แล้วรีบแชร์ไปให้เพื่อนดู รีบหาวันว่างแล้วออกมาเที่ยวกันดีกว่า บ๊ายบาย
ไปเที่ยวกัน บาย